วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ทำเองนะคะ ชิ้นแรก <coughs> ดูชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นลมนะคะชิ้นแรก แผ่นใหญ่ เหมือนนะ สองหน้านะคะอันนี้สีน้ำตาลดำสีน้ำตาลดำสีน้ำตาลแดงนะ ในเป็นสีน้ำเงินนะ แบบนี้นะ มันสโลว์แล้วนุ่มมากนิ่มด้วย
เราลอง2 อย่างเลยนะ ยังไม่ถึง ร้อนแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ซื้อ
ดูชิ้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นต่อไปจะไม่ขอแกะนะคะ นะคะ นิ่มมากจะแกะไม่ได้นะคะเป็นของลูกค้าเดี๋ยว
ไม่ก็ได้ไปเลย5 ชิ้น มันเอาหมดเลยนะแล้วมันก็หยิบ5 บาท มันเอาหมดเลย
ชิ้นเล็กมากนะคะ
เอามาแต่10 บาทชิ้นละ20 บาทฉันบอกไม่เอาจะเอาเยอะๆเขาบอกเอาเยอะๆฉันก็เลยร้องเอาเยอะๆอีกร้องอย่างนี้เงียบเลย
มีแพนด้านะ เราชอบมากเลยนะแผ่นนี้ขอบอก
มันก็เลยไม่มันร้อง
น่ารักมากนะชิ้นนี้
ไม่ฉันก็บอกจะเอาเยอะๆฉันบอกเอาเยอะๆเออ
สีเขียวนะจ๊ะ
ร้องเสียงดังร้องอยู่ข้างล่าง
สลมนะ โอเคบ๊ายบายค่ะ